สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ 5 โมงเย็นของทุกๆวันค่ะ กับช่องเปิดกุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 106 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญกลมใหญ่รุ่น 2 สมเด็จโต วัดสตือ จังหวัดอยุธยา รุ่นอนุสรณ์100 ปี เนื้อทองแดงรมดำ สวยมาก สวยมากเลยนะคะ สวยเดิมค่ะ เก็บเหรียญสวยๆนะคะ มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะ จะเก็บจะใช้ก็ดีไปหมดเลยค่ะ สวยมากค่ะ สำหรับเหรียญสมเด็จโตสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง ปี 2537 รุ่นเสาห้ามหามงคล 12 นักษัตร เนื้อทองแดงขัดเงาสภาพสวย สวยเดิมๆเลยค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ กับราคาเบาๆ 200 เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง จังหวัดอยุธยา ปี 2533 เนื้อทองแดง ตอกโค้ดด้านหน้ามุมล่าง สวยมากนะคะ สวยเดิมๆค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อโตสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานกรุงเทพปี 2529 หลังหลวงพ่อดำเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ ด้านหลังก็สวยค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงสรรพสิทธิ์ประสงค์หลังยันน้ำเต้าปี 2512 เจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ปลุกเสก เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยสวยเดิมค่ะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญวัดบ้านแหลม ปี 2500 หลังยันลึกเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวย สวยเดิมนะคะสำหรับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ตื้อวัดป่าอาจารย์ตื้อจังหวัดเชียงใหม่ปี 2532 เนื้อทองแดงรมดำสวยมาก สวยมากเลยนะคะ สวยเดิมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ตื้อสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ สวยๆเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันต่อค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหน้าตรงครึ่งองค์ปี 2513 เจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพสภาพดี สภาพดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญเจ้าคุณนอครึ่งองค์ปี 2513 สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ นะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระวัดปากน้ำรุ่น 6 พระไตรปิฎกเนื้อนวโลหะวัดปากน้ำกรุงเทพต่อโค้ดด้านหลัง สวยเดิมค่ะ สำหรับพระวัดปากน้ำเนื้อนวโลหะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบามากเลยนะคะขึ้นชื่อว่าพระปากน้ำนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะเก็บได้เลยนะคะไม่หนักนะคะกับราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาพระศรีอานวัดไลจังหวัดลพบุรีปี 2500 เนื้อทองแดงกระไหลทองสภาพดี หายากนะคะไม่ค่อยเจอแล้วค่ะ สำหรับเหรียญเสมาพระศรีอานวัดไลเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะหายากนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรเนื้อโลหะกระไหลทองสภาพสวย ขนาดกว้าง1นิ้วสูงนิ้วครึ่ง ราคาก็เบาๆนะคะ สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ผิวเป็นทองเลยนะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเพชรสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับพระสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพดี สภาพดีนะคะสำหรับองค์นี้น่าเก็บน่าสะสมนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะวัตถุมงคลก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ สำหรับพระศิวลีสวยๆเดิมๆหลวงพ่อกวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงวัดปากน้ำรุ่น5วัดปากน้ำกรุงเทพกล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมค่ะ ขึ้นชื่อว่าวัดปากน้ำนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ สำหรับพระผงวัดปากน้ำสวยๆเดิมๆรุ่น5องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับพระเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโตวัดอุภัยรามรุ่นแรกปี 2514 เนื้อทองแดงรมดำสภาพดี สภาพดีนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ถือว่าสวยนะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อโตสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรปี 2511 วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราเนื้ออัลปาก้าสภาพดี สภาพดีนะคะสำหรับองค์นี้มีกิ่งนะคะ ก็ได้ยินเบาๆนะคะแต่ยังมีนะคะสำหรับองค์นี้มีกิ่งค่ะ ก็ถือว่าสภาพเดิมนะคะ สำหรับพระกิ่งหลวงพ่อโสธรปี 2511 เดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อฤาษีหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังเนื้อทองผสมรมดำสภาพสวย สภาพสวยนะคะศิลปะสวยมากค่ะสวยเดิมๆ สำหรับรูปหล่อพระฤาษีสวยๆเดิมๆหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับราคาเบาๆ 400 เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระท่ากระดานน้ำกุสารเจ้าเนื้อตะกั่วสนิมแดงสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะ พระเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ แดงมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้พระกุก็ไม่ค่อยจะเจอแล้วนะคะถ้าท่านใดชอบก็จัดไปเลยนะคะกับพระกุเดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับพระท่ากระดานกุสันเจ้าเดิมๆสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเก่ามากค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเสือเนื้อทองเหลืองไม่ทราบที่ต่อโค้ดใต้ท้องสวยมากนะคะ สวยค่ะสวยเดิมๆค่ะ ก็จะตอกโค้ดใต้ท้องนะคะ สวยนะคะสำหรับเสือตัวนี้ สำหรับรูปหล่อเสือสวยๆเดิมๆตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับความสวยความเก่าของเขานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี 2562 ออกวัดหนองแขมกล่องเดิมสวยมาก สวยเดิมๆนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะวัตถุมงคลก็น่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดไหนหรือรุ่นไหนนะคะน่าใช้ไปหมดนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมสวยมากเลยนะคะ น่าเก็บนะคะอันไหนหลักๆก็ราคาแรงไปแล้วนะคะเราก็เก็บเหรียญใหม่ๆนะคะอีกหน่อยก็จะเก่าไปเองนะคะไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับหลวงพ่อกวยนะคะยิ่งเก็บยิ่งมีราคานะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับราคาเบาๆ300เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระผงราชสีห์เชิญธงซ้อน หลวงพ่อเชิญ วัดโคกทองจังหวัดอยุธยาหลังยันกับปี 2536 กล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะสวยๆแบบนี้น่าใช้น่าเก็บนะคะ ด้านหลังก็ละเอียดมากเลยนะคะสวยเดิมค่ะ สำหรับพระผงราชสีห์เชิญธงพิมพ์ซ้อนเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมแล้วสนใจพระองค์ไหนนะคะอย่าลืมนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ